ขายหยังขายหยัง
ขายนมเปรี้ยวค่ะ
ขายนมเปรี้ยว
นมเปรี้ยวดัต
อ้าวจังไดก็ว่าขายนมเปรี้ยวป่ะนี่
ค่ะ
นมเปรี้ยวยี่ห้อได้นี่
ยี่ห้อดัชมิลค่ะ
นมเปรี้ยวดัชมิล
ค่ะ
นมเปรี้ยวดัชมิล
มี
ขายยังแน่นี่
มีนมสด
มีนมสดตัวไหนคือนมสด
ค่ะนี่ค่ะนมสดรสช็อกโกแลตสตรอเบอรี่
ว้าย นมสดรสช็อกโกแลต มีรสเดียวบ่
มี มื้อนี้มีสองรสค่ะ มีจืดน้ำค่ะ
บ่ว่าแต่ขายรถ
มีกาแฟ
รถเบนซ์รถบีเอ็มไหม อ๋อมาแล้วรสช็อกโกแลตตัวนี้ไหม
ค่ะ
บ่นี่มีนมสดมีอย่างอีกแน่นี่
มีนมสดแล้วก็มีกาแฟ
มีกาแฟ
มีงาดำแล้วก็จมูกเขา
ตัวนี้คืออย่างนี้
งาดำค่ะไอ้จมูกเขาญี่ปุ่นค่ะตัวนี้
โอ้ตัวนี้มันดีหน้าด้วยนี่
ดีหน้าค่ะ
ดีหน้าเขาญี่ปุ่น
ค่ะบำรุงสมองค่ะ
ปาด
เฮ้ยบำรุงสมองนะ
โอเมก้าพร้อม
เฮ้ยสมองเลยเว้ยบำรุงสมอง
บ่ธรรมดาเด้อบำรุงสมองเด้อนี่เด้อ
มีอะไรบ้าง
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอ้ อันนี้แววแววก็มานะครับ
ขายยังไงนี่ขายยังไงนี่
ขวดละ10 บาทค่ะ
ขวดละ10 บาทยกโหลนี่
ยกโหลกะอันนี้10 ขวด100ค่ะ
ขวดละ10 บาท10 ขวด100เอาขายเป็นโหลนี่กันราคาเดียวกันบ่
ค่ะ อันนี้
ตาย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 คือขายบ่ได้
ค่ะ
มีส่วนลดส่วนหยังเลยบ่นี่
ลดราคาในร้านค่ะ เขาขาย12 บาท
ในร้านค้าขาย12 บาท อันนี้ขายส่ง10 บาท
อันนี้โยเกิร์ต12ถ้วย156 บาทค่ะ
อันนี้คือโยเกิร์ต โอ้รสบกข้าวด้วยนี่
ค่ะมีมื้อนี้มีอยู่สี่รสค่ะ
แคลเซียมสูงแคลเซียมสูง
ค่ะ
ผู้ใดกระดูกอ่อนนี่มากินเด้อ
ค่ะมีทั้งธรรมชาติ
ธรรมชาติก็มี
ธัญพืช
ธัญพืช
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ร่วมค่ะ
ไปรสชาติหลากหลาย
ค่ะ
โยเกิร์ต
ค่ะ
ข้อโยเกิร์ต
แม่นค่ะ
บ่นี่มีหยังอีกบ่นี่เอา
มีแค่นี้แหละค่ะ
นมเปรี้ยวแม่นบ่
ค่ะ
อันนี้นมเปรี้ยว กินเราเปรี้ยวบ่
ค่ะกิน
ต้องเหมาะกับสาวเปรี้ยวๆอย่าง
แววแวว
แววแวว
แววแววชาแนล
ระบบ
นมเปรี้ยวเหมาะกับสาวเปรี้ยว
ค่ะ
เออแต่ว่าตัวนี้เหมาะกับครูวุฒิจัดให้ฟรีสไตล์ดีน่า
บำรุงสมอง
เออบำรุงสมอง
สมองพอดีครับ
จะบ่เป็นสมองบ่ดีไหนหมายความว่าจะได้คิดคล่องคิดเร็ว
อุ้ย
อันนี้งาดำบำรุงกระดูกค่ะ
บำรุงกระดูกงาดำแคลเซียมสูง
ทำไมต้องบำรุงด็อกเตอร์
จังซี่กิน
เพราะว่าแก่แล้วเหรอ
เออ
อ๋อบำรุงกระดูก
ก
ให้ด็อกเตอร์
เออ
ด็อกเตอร์นะครับ
ตัว แต่ว่าตอนนี้ สำหรับผู้บ่าวด้วยเนี่ยนะ
แม่นค่ะ
น้องแมน น้องแมน
สำหรับผู้บ่าว ใช่ ใช่แล้วผู้บ่าวอยู่ไส
ใช่แมน
เออ นี่ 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 หนุ่มหล่อต้องโยเกิร์ตเท่านั้น เฮ้ย บ่ธรรมดาดิ
มื้อนี้
เหมา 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 มื้อนี้เหมา เหมา เหมา
จัดโปรโมชั่นฮอดวันที่ 28 กุมภาค่ะ
มีโปรโมชั่นถึงวันที่ 28 กุมภา
ปกติ
ซื้อหนึ่งแถมสาม
แถมสองค่ะ
แถมสอง โอ้ยเนาะ
นี่แถมอะไรแต่ว่า
หกขวด 100
ครับ
แถมอีกสองขวดเป็น 18 ขวด
เออ เป็น 18 ขวด 100 18 ขวด 100 เดี๋ยวมาฮอดหม่องฮอดบ่อน
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องอุดหนุนกัน
ค่ะ
เออ มาฮอดไสวะตี มาฮอดช่องกว้างแชนแนล นี่แหละ
อีหลี กว้างอีหลี
กว้างอีหลีบ่
ครับ
โอ้โหจัดให้ฟรีสไตล์ แล้วก็
แววแววแชนแนล
แววแววแชนแนล
ฝากด้วยค่ะ
แล้วก็กว้างอีหลีครับ ว่าสิเว้าผู้สาวอยู่ไกลๆกันเลย โอ้ย ลงหน้าลงหลัง <laughs> ที่ได้กินนี่แล้วเนี่ย ที่ได้กินไอ้ ก็เอิ้นว่าหยังก่อน
นมเปรี้ยวดัช
นมเปรี้ยวดัชมิลล์ บำรุง
สมอง
ครับ
ระบบขับถ่ายก็ดี
ระบบสมองดี กระดูกดี ขับถ่ายดี
โอ้ย
กินเบิดทุกอย่าง มื้อนี้เหมารถครับ เหมารถ
เขาสิบ่เขาสิบ่มาจ้างมารีวิว
เหมารถ หม่องฮอดบ่อน จัดการเลยครับ เป๊ะๆเลยมื้อนี้ เพราะว่าอยู่นี่หลายช่อง หลายช่อง มาอุดหนุนกันเนาะ มาอุดหนุนกัน
มิวเองเขา
ไอชิมดู เอาชิม ชิมดูโชว์หน่อย เอาโยเกิร์ตค่ะ โยเกิร์ตมะพร้าวค่ะ
มะพร้าว
มะพร้าว
บริษัทต้องเข้าแล้วล่ะจังหวะนี้
อ้าว มา
เอาไหม
สาวสวย
น้องแมนมา
พูดเอาอย่าง
ค่ะ
เดี๋ยวให้เรา
เอาหนุ่มหล่อ หนุ่มหล่อ เอารสอะไรหนุ่มหล่อ
มะพร้าว มะพร้าว
มะพร้าว โอ้ แคลเซียมหลายเด้อ แคลเซียมหลายเด้อ
ดัชชี่นะคะ ดัชชี่
ดัชชี่แม่นบ่
โกโก้นะคะ มะพร้าวเนาะ นี่
เอา
มาเลยค่ะ
ดีน่ากาบ้า
ดูเนื้อนะคะ
งาดำ
เดี๋ยวดูเนื้อก่อน ดูเนื้อก่อน
ดีน่างาดำ
อันนี้เนื้อเนาะ
ตัวนี้ต่างกันจาก
เนื้อ
ไอ้ที่เป็นกล่องยังไง
เนื้อจะแบบเนียนเหมือนผิวเด็กเลย เวลาเราทานเข้าไปนะคะ ผิวเราก็จะสวยเหมือนเด็กค่ะ
เพราะว่ามันมีดีน่า
อร่อยพอดีเลย
ค่ะ แบบกล่องแบบ
ค่ะ
อันนั้นแบบกล่องมันเป็นแบบใส่สารกันเสีย อันนี้แบบพาสเจอร์ไรซ์บ่มีสารกันเสีย
ตัวนี้สดๆ เป็นบ่
แม่นค่ะ
สดๆ
ค่ะ
เอาเปิดมาเบิ่ง มันต่างกันจังได ไอ้ดีน่าแบบกล่องกับดีน่าแบบ
แบบขวด
ไอ้แบบขวด
ค่ะ
เออ
บ่ใส่หลอดบ่คะ
ใส่แหม
เจาะเลยค่ะ โอ้ บ่ต้องเปิดกัน
โอ้ มันบ่ทันใจเนาะ อันนี้คือ
ขอดูหน่อยครับ
ดีน่างาดำ
ไม่ ดูข้างใน
ครับ
ขอดูเนื้อมันหน่อยค่ะน้ำมันค่ะ
ดูเนื้อ
ค่ะ
เนื้อมันจะออกสีดำๆนิดหนึ่ง เพราะว่าเป็นงาดำ
ค่ะ
ครับ แบบนี้มันต้องยกขวดครับ ใส่หลอดดูดมันบ่แซ่บ มันต้อง
อื้อหือ อร่อย
เทมาเลย เยี่ยมด้วย
แซ่บครับ รสชาติดี ได้กลิ่นงาดำ ธรรมชาติ แคลเซียมหลายครับ แคลเซียมหลาย ยกกำลังสอง
เหมาะสำหรับวัยไหนคะ บอกด้วย
ทุกวัย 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 เพราะว่ากระดูกตั้งแต่เด็กจนถึงวัยผู้สูงอายุสามารถดื่มได้ ดีน่างาดำ ทุกรสชาติอร่อยทั้งหมด รับประกันโดย
สาว
โดยหยังเกาะ
สาวดัชมิลล์
ดัชมิลล์ รับประกันโดยดัชมิลล์ มีดัชชี่ มีดีน่า หลายรส มีโยเกิร์ตนะครับ มีโยเกิร์ต มีสมูทตี้ หลากหลายอยู่ในตู้นี่ มาเมื่อนี้เหมาอย่างเดียวเหมาอย่างเดียว
ฝาก ฝากด้วย
ครับ ฝากด้วย ยังไงถ้าสาวดัชมิลล์ไปที่ไหน ฝากอุดหนุน ซื้อบ่หลายก็ซื้อยกแพ็คจังซี่ ราคาถูก อุดหนุนสาวดัชมิลล์ครับ ไปส่งฮอดบ้านฮอดเฮือน กว้างอีหลี แนะนำ และก็มาแซ่บนำกันครับ อย่าลืมติดตามเป็นกำลังอกกำลังใจ กดซับสไครบ์ ปั๊บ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  กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เป้ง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  เดี๋ยวเอาคลิปม่วนๆ สนุกๆ มีสาระดีๆ มาฝากพี่น้อง
ครับ
พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มาหาเงินมาจ่ายเราเด้อ บัดนี้เด้อ เหมาเลยได้ หาเงินมาจ่ายเอานี่แม่
หาเงินมาจ่ายเด้อ